สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเริ่มต้นของเดือนนะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ แล้วก็คุณพี่อนุรักษ์นะคะมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะคะ วันนี้เนี่ยมารับรถนางฟ้าของเรากลับไปเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ก็คือคันนี้เลยนิสสัน Teana นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์เพียงแค่ สี่พัน กิโลพี่อนุรักษ์ซื้อสดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเราพร้อมที่จะไปโอนที่ขนส่งกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาขอสอบถามพี่อนุรักษ์นิดนึงว่าพี่อนุรักษ์ได้ข้อมูลจากทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองจากที่ไหนล่ะคะ
อ่าจากเพจของ Facebook ครับ
จากเพจ Facebook นะคะ แล้วก็รู้สึกที่เวลาดูในเพจอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ารถมันสวยใช่ไหมคะ แล้วพอมาดูรถจริงเนี่ย
อ่าสวย
รู้สึกว่าเป็นยังไงไหมคะต่างจาก
อ่า สวยสวยสวยกว่าตัวจริง
ที่หญิง สวยกว่าใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่
ก็คือ เอ่อตัวจริงสวยกว่าในเพจใช่ไหมเอ่ย
ใช่ตัวจริงตัวจริงสวยกว่าในเพจนะฮะครับสภาพสภาพดีมากอะไรต่างๆครับก็เลยก็เลยแบบถ้าถ้าลูกค้าท่านไหนอ่าจะเป็นลูกค้าอย่างเนี้ยแนะนำให้แบบเข้ามาดูที่ร้านดีกว่าแล้วก็เรื่องสภาพรถเรื่องคุณภาพเรื่องการบริการเรื่องราคาเรื่องอะไรต่างๆตรงนี้ผมว่าผมว่าให้ให้สิบฮะสิบคะแนนสิบเต็มสิบครับผมยินดีนะฮะครับครับ
<laughs> สภาพดีใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ <laughs> ได้ค่ะ ก็หวังว่าครั้งหน้าหญิงจะได้ช่วยดูแลพี่อนุรักษ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วมีอะไรฝากถึงกับลูกเพจร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองบ้างไหมคะ
อ่าก็ก็อยากอยากอยากให้ให้ผู้ที่ติดตามเป็นลูกเพจของโพอ่าสิบเก้าโพธิ์ศรีทองนะฮะครับครับถ้าสนใจรถ
ค่ะ
กันอย่างเนี้ยอยากให้เข้ามาดูด้วยตัวเองนะฮะเพราะว่ารถที่นี่สวยจริงนะฮะสวยจริงแล้วก็การบริการการแนะนำการอะไรต่างๆตรงเนี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ ก็อยู่ในระดับที่ดีมากครับก็อยากให้มาเป็นลูกค้าที่นี่กัน
ได้ค่ะ
เยอะๆนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ ก็ยังไงหญิงขอเป็นตัวแทนของทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะคะก็คือขออวยพรให้พี่อนุรักษ์เนี่ยเฮงๆรวยๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็วันนี้ เป็นวันดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> แล้วถ้าถูกเนี่ยก็คือมาครั้งหน้าเนี่ยมาออกเป็นเบลไฟเลยดีไหมคะหรือว่าเป็น
อ๋อ
บี เอ็มเอ็กซ์ โฟร์ ดี
<laughs> สวยสวยทุกคันสวยทุกคัน
<laughs> ได้ค่ะ สวยทุกคันใช่ไหมคะได้ค่ะงั้นวันนี้หญิงไปก่อนนะคะ
<laughs> ครับสวยทุกคันเลย ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs>